การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่าญมา,า,นนา,า,า,าตาาิผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองหมายถึงการเขียนจดหมายเพื่อส่งข่าวคราวเล่าเรื่องไต่ถามทุกสุขแสดงความระลึกถึงและขอความช่วยเหลือพี่คะแล้วการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองมีข้อควรปฏิบัติยังไงบ้างคะข้อควรปฏิบัติของการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองมีดังนี้เขียนข้อความให้ชัดเจนสื่อสารตรงประเด็นด้วยถ้อยคำสุภาพกระทัดรัดสละสลวยเขียนด้วยลายมือสวยงามอ่านง่ายใช้กระดาษและหมึกเขียนที่สุภาพไม่ฉูดฉาดใช้ภาษาถูกต้องตามลักษณะการใช้ภาษาและตามความนิยม เขียนถูกต้องตามรูปแบบที่รับรองกันครับต่อไปมาดูคุณค่าของการเขียนจดหมายกันบ้างดีกว่าครับน้องๆรู้ไหมครับว่าการสื่อสารด้วยการเขียนจดหมายมีคุณค่าหลายประการดังนี้ได้เขียนหรือเล่าเรื่องราวที่บางครั้งไม่สามารถใช้คำพูดได้แต่สามารถเขียนเป็นจดหมายได้ได้ฝึกใช้ภาษาที่เหมาะสม กับบุคคลและเขียนถูกต้องตามรูปแบบได้ฝึกเขียนเรียงลำดับเรื่องเหตุการณ์เป็นการบันทึกเรื่องราวเพื่อความทรงจำสื่อสารได้ทุกสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศประหยัดค่าใช้จ่ายต่อไปเรามาดูวิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายกันบ้างนะครับ วิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาและคุณยายควรใช้คำขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณที่เคารพตรงจุดใครปาให้ระบุว่าเป็นใครส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับถ้าเป็นคุณพ่อและคุณแม่ควรใช้คำขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใครส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับถ้าเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าและคุณอาควรใช้คำขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณที่เคารพตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใครส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับและสุดท้ายถ้าเป็นผู้ปกครอง ควรใช้คำขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณที่เคารพตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใครส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาพักทำกิจกรรมที่ครูเตรียมมาฝากกันนะคะจงจับคู่ข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เยี่ยมไปเลยค่ะเยี่ยมไปเลยครับถูกต้องค่ะเก่งมากครับเก่งมากค่ะ,คะเดี๋ยวเรามารับฟังความรู้จากพี่บุรุษปริณนีกันต่อดีกว่าค่ะต่อไป เรามาดูการใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคลการใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคลถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาและคุณยายควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่าผมกระผมหนูและหลานส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึงควรใช้คำว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและท่าน ถ้าเป็นคุณพ่อและคุณแม่ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่าผมก <"urry S 1> ระผมหนูและลูกส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึงควรใช้คำว่าคุณพ่อและคุณแม่ถ้าเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าและคุณอาควรใช้สรรพนามแทนผู้เขียนว่าผมหนูและหลานส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึงควรใช้คำว่า คุณลุงคุณป้าคุณนา้าและคุณอาและสุดท้ายถ้าเป็นผู้ปกครองควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่าผมกระผมดิฉันและหนูส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึงควรใช้คำว่าท่านหรือตามสถานภาพน้องๆครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายกันบ้างดีกว่าครับการจ่าหน้าซองจดหมายมีหลักการดังนี้ 1. ที่อยู่ของผู้รับต้องเรียงลำดับจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ได้แก่ชื่อนามสกุลของผู้รับบ้านเลขที่หมู่ซอยถนนที่ตั้งตำบลหรือแขวง อำเภอรหรือเขตจังหวัดและรหัสไปรษณีย์สองที่อยู่ของผู้ส่งเรียงลำดับเช่นเดียวกับผู้รับจะเขียนไว้ด้านบนซ้ายของตนเอง3ามสแตมต้องติดสแตมตามราคาที่กรมไปรษณีย์กำหนดเพราะถ้าติดไม่ครบผู้รับจะถูกปรับเป็นสองเท่าของราคาสแตมที่ขาดไปเมื่อเราได้รู้จักหลักการเขียนจ่าหน้าซองกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างซองจดหมายที่สมบูรณ์กันนะครับนี่คือตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายที่สมบูรณ์ประกอบด้วยที่อยู่ของผู้รับที่อยู่ของผู้ส่งและดวงตราไปรษณียกรครับน้องๆครับและสุดท้ายนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดของการเขียนจดหมายครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างของจดหมายนั้นเรามาศึกษาเรื่องรูปแบบของจดหมายกันก่อนดีกว่าครับ รูปแบบของจดหมายนั้นประกอบด้วยสิ่งต่างๆดังนี้ที่อยู่ของผู้เขียนเริ่มกึ่งกลางหน้าระหว่างเส้นขั้นหน้ากับริมของขอบกระดาษวันเดือนปีที่เขียนจดหมายให้เยื้องมาทางซ้ายของตำแหน่งที่เขียนที่อยู่เล็กน้อยคำขึ้นต้นห่างจากขอบกระดาษด้านซ้ายหนึ่งนิ้วเนื้อหาขึ้นอยู่กับย่อหน้าตามปกติ อาจจะอยู่ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย2นิ้วคำลงท้ายอยู่แนวเดียวกับที่อยู่ของผู้เขียนชื่อผู้เขียนอยู่ใต้คำลงท้ายล้ำเข้าไปเล็กน้อยและนี่คือตัวอย่างรูปแบบของจดหมายครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างจดหมายที่เขียนถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ น้องๆครับถ้าน้องๆคนใดอยากบันทึกความรู้ที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้นั้นน้องๆสามารถกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับน้องๆครับก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมส่งท้ายกันนั้นพี่มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากน้องๆด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับลองเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ลองดูอีกทีนะครับใช่แล้วค่ะผิดค่ะ ใช่แล้วครับเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนวันนี้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองกันไปแล้วก่อนจากกันวันนี้ครูมีกิจกรรมส่งท้ายมาให้นักเรียนได้ฝึกทำกันด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยคะ่ะร่วมด้วยช่วยคิด จงเขียนจดหมายถึงคุณป้าโดยเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวอย่างคําจดหมายที่เขียนถึงคุณป้าโดยเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนข้อไหนกันแน่จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเก่งมากค่ะสรรพนามใดควรใช้แทนตัวผู้เขียนผู้รับ ในการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่เยี่ยมไปเลยค่ะในการจ่ายหน้าซองจดหมายถ้าขาดสิ่งใดผู้รับจดหมายจะถูกปรับเงินถูกต้องครับข้อใดคือคำขึ้นต้นของจดหมายถึงคุณย่าใช่แล้วค่ะ ข้อใดคือประโยชน์ของการเขียนที่อยู่ผู้ส่งในการจ่าหน้าซองใช่แล้วค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองกันด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ